สวัสดีครับ วันนี้กับสจรีวิว เราจะมารีวิวแว่น วี อาร์ ให้ลูกค้านะครับ พอดีผม เมา บอกเลยเมา ปาร์ตี้ปีใหม่เนาะ ก็จะมี อุปกรณ์พื้นฐานนะครับ เป็นชุด ชุด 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 controller แว่น แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จเดิมของ Oculus นะครับ ส่วนกล่องก็จะอยู่หลังบ้าน หกสิบสี่จิก นะครับ ตัวนี้ โอเค มันไม่มีอะไรมากครับ แว่นตัวนี้มัน เป็นราคาไม่แพงมากมันเลย แต่เล่นจบ ผมว่ามันเล่นค่อนข้างจบนะ ถ้ามีตังค์ซื้อเกมหน่อย แต่มันมี sideload อยู่ก็ลองหาแหล่งเอา ผมหาแหล่งไม่ได้เอาตรง ครับ อันนี้ก็ผมติด ชุดขยายจอ มันจะได้นั่นอ่ะ เปิดด้านข้างด้านในไว้ โอเค เปิดค้างไว้ กล้องอาจจะไม่สวย โทรศัพท์ผมพังอยู่ตอนนี้ อืม เสียงออกมา นี่นะครับ พอเราเข้าแว่นไปปุ๊บ เราเข้าแว่นไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมี มันต้องเอาหน้าเข้าไปเสียบ มันถึงจะเห็นภาพ นะครับ ถ้าเราไม่เอาหน้าเข้าไปเนี่ย มันจะไม่เห็น มันจะ มันจะหลุดเฟรมออกมา
นี่วะแกนี่
นะ
เศร้าเมียอยู่ใต้โต๊ะไป
ซึ่ง กล้องผมมันมองไม่เห็น นี่นะครับ ก็จะคาลิเบรตทั่วไปเนาะ แต่นี้ถ่ายกล้องมือถือมันจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ แต่ของจริงไม่มีอะไรนะนี่มันอยู่ที่เฮิร์ตเฮิร์ตกล้องเนาะ ก็จะมีเกมพื้นฐานที่เป็นเกม test แล้วก็ มันแต่มันต้องมันต้องต้องเชื่อม Facebook ก่อน แล้วก็ ลง sideload ก็นั่นแหละ ตอนเอาก็จะทำให้ ปิดเครื่องก็ปิดทั่วไป แล้วก็ไม่มีอะไร นะครับ ก็สนใจก็ แนะนำมาดูตัวจริงดีกว่า เพราะว่าจะได้ลองเล่นด้วยแว่นพวกนี้มัน มันต้องเล่นด้วยตัวเองอ่ะ มันถึงจะเล่นสนุกนะครับ แนะนำ